ลอกปอกลิ่นปอเน่า ความทรงจำของชาวทุ่ง ประเทศไทยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เริ่มเมื่อปี 2504 เป็นปีเดียวกันกับที่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ผู้เขียนมาสืบค้นและตามรู้ทีหลังว่า แผนดังกล่าวนี้มีผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะการใช้ที่ดินเพื่อสร้างผลผลิตมากขึ้น แต่ก่อนนั้นชาวบ้านก็เพียงรู้จักกระบวนการทำนา ถึงหน้าฝนฝนตกน้ำนองก็ไถนาตกกล้าแล้วถอนกล้านำไปปักดำ ต่อมาเมื่อสังคมรุมเร้าให้มีการผลิตมากขึ้น การทำนาอาศัยน้ำฝนและปุ๋ยจากดินไม่เพียงพอ จึงมีการนำปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาหว่านโปรยให้ข้าวกล้างอกงามสมใจ ลำพังทำนาแผนใหม่ก็ยังไม่พอที่จะอวดว่าประเทศนี้มีเศรษฐกิจดี ได้มีการนำเสนอให้ชาวบ้านรู้จักเลี้ยงเป็ด หมูไก่โดยเลี้ยงทั้งไว้กินและเผื่อขาย การปลูกปอก็เป็นผลมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ กล่าวคือเมื่อมีแผนงานสร้างรายได้จากภาคเกษตร จึงมีการมองหาช่องทางว่าจะนำพืชชนิดใดมาให้เกษตรกรปลูก แล้วนำผลผลิตไปสร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างไร ปอจึงถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งที่ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือในราวปี 2512 ถึง 2518 นิยมกันมาก การปลูกปอเท่าที่ได้มีประสบการณ์มานั้น ปลูกไม่ยากเลยเพียงแต่ถางป่าละเมาะที่น้ำท่วมไม่ถึงนั้นให้เตียน ประมาณย่างเข้าเดือนเมษายนก็เริ่มหยอดเมล็ดพันธุ์ปอโดยใช้เสียมหรือจอบหรือไม้แหลมทิ่มดินพอให้เป็นแอ่ง แล้วหยอดเมล็ดปอลงไปแอ่งละ 3-4 เมล็ดแล้วก็เหยียบแอ่งให้กลบคลุมเมล็ดปอเอาไว้ พอสิ้นสงกรานต์ก็จะเริ่มมีฝนโปรยปราย เมล็ดปอได้แดดได้น้ำก็งอกงามดี ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆ ยิ่งถ้าปะเอาปีที่ฝนตกชุกปอยิ่งงามทะลึ่งพรวดงอกเงยอย่างเห็นได้ชัด ช่วงที่ปอเริ่มสูงราวเข่าหรือโคนขา ต้องไดหญ้าเนื่องจากหญ้าจะไปคลุมหน้าดินเราเชื่อว่าจะไปแย่งอาหารปอจึงต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการไดหญ้า พวกเราเรียกการไดหญ้าว่า เสียหญ้า เสียในที่นี้คือการทำให้สูญหายในขณะที่ภาษาไทยกลางใช้ว่าไดหญ้า และเคยได้ยินชาวไทยโคราชเรียกว่า ไดรุ่น หรือ ทำรุ่น ต่อจากนั้นก็ไม่ต้องฉีดพ่นยาฆ่าแมลงอะไรอีกเลย เนื่องจากปอก็เหมือนวัชพืชที่เกิดงอกงามได้ดีกับดินร่วนปนทรายในท้องที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แมลงก็ไม่พิรี้พิไรจะมากัดกินระวังอยู่บ้างก็คือวัวกับควายทั้งของครอบครัวตัวเองและของชาวบ้านคนอื่นที่เจ้าของเผลอให้มากัดกิน ถ้ากินสักเวิ้งย่อมๆ ก็ต่อว่าต่อขานกันเล็กน้อยว่าเหตุใดไม่ดูแลวัวควายให้ดี แต่ถ้ามากินกว้างเป็นไร่หรือขนาดสนามฟุตบอลก็ต้องนำความไปขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้าน เสียค่าปรับกัน ระหว่างที่รอต้นปอสูงได้ที่ก็พอดีกับช่วงเวลาต้องหันหน้าลงนากัน พอสิ้นหน้าฝนราวปลายตุลาคมหรือต้นพฤศจิกายน เป็นช่วงเหมาะที่จะต้องลงมือตัดต้นปอ ต้นปอที่แก่ได้ที่จะสูงราว 2.5 ถึง 3 เมตร มีเปลือกหุ้มต้นหนา การตัดนั้นจะใช้มีดอิโต้คมๆ ฟันฉับไปที่โคนต้นให้ชิดพื้นดิน ต่อจากนั้นก็รวมทำเป็นมัดแต่ละมัดขนาดคอมะพร้าวหรือเส้นผ่าศูนย์กลางราว 10 นิ้ว ทำดังนี้จนหมดทั้งแปลง การตัดปอมักไม่เอาแรงหรือไม่ขอแรงกัน เพราะถือว่าเป็นของที่ทำรายได้เป็นเงินเป็นทอง จึงต้องมีการจ้างคนในหมู่บ้านมาร่วมตัด แต่ถ้าครัวเรือนใดมีแรงงานมากก็ไม่จำเป็นต้องจ้าง ต้นปอเมื่อมัดแล้วว่าจะต้องแบกไปแช่น้ำ เรียกว่า แช่ปอ เพื่อให้เปลือกลำต้นปอเปื่อยยุ่ย แต่เส้นใยปอยังคงทนน้ำได้ การแช่น้ำอาจแช่ในที่นาของตนเองหรือตามห้วยตามหนองสาธารณะก็ได้ ธรรมดาของต้นปอนี้เมื่อแช่น้ำก็ไม่จม จึงต้องโกยขี้เลนบริเวณรอบๆ มาโปะทับให้จมมิดน้ำ เพื่อว่าต้นปอจะได้รับน้ำทั่วทุกลำ แช่ไว้ราว 3 ถึง 4 สัปดาห์ ต้นไม้ดิบเมื่อแช่อยู่ในน้ำนานๆ ก็จะเกิดกลิ่นเน่าเหม็น และไม่ต้องสงสัยเลยว่าบริเวณที่แช่ปอนั้นจะมีกลิ่นเช่นไร ต่อให้คนตาบอดเดินไปใกล้ในรัศมี 30 เมตร ก็จะได้กลิ่นน้ำเน่าและรู้ได้โดยพลันว่าเป็นที่แช่ปอ ต่อมาคือการลอกปอ โดยจะต้องโกยมัดปอที่จมน้ำนั้นขึ้นมาที่ริมตลิ่ง หาที่นั่งเหมาะๆ บางคนก็นำวิทยุยาวเกือบศอกมาเปิดฟังเพลง ฟังหมอลำหรือฟังรายการละครวิทยุ ซึ่งรายการอย่างหลังนี้เป็นการฝึกภาษาไทยโดยไม่รู้ตัว ผู้เฒ่าบางคนที่ขับลำเป็นก็มีอารมณ์สนุกลำให้ฟังเป็นกลอนลำตลกลำเพ้อ เรื่องทางเพศ ลำพื้นเวียง หรือกลอนลำประวัติเวียงจันทน์ก็มี วิธีการลอกปอจะต้องตัดปอที่มัดเป็นเปลาะๆ หัวกลางปลายให้ลำต้นปอที่เปื่อยได้ที่นั้นเป็นอิสระเสียก่อน แล้วใช้เล็บหัวแม่มือจิกบริเวณโคนต้น ประมาณ 2 ถึง 3 ต้นรวบใยปอแล้วดึงให้แล่งหลุดออกจากแกนต้น วางไว้เป็นกำๆ ครั้นได้ปอที่ลอกออกจากต้นพอสมควรแล้ว ก็นำไปฟาดกับน้ำบริเวณที่สะอาดกว่า เพราะถ้าฟาดบริเวณที่ลอกปอหรือบริเวณที่น้ำขุ่น จะทำให้ปอมีสีคล้ำ ทำให้ราคาไม่ดี การฟาดใยปอที่ลอกแล้วลงในน้ำก็มีจุดประสงค์ให้คราบเปลือกต้นปอที่ติดอยู่ตามใยหลุดออก ถ้าฟาดในน้ำที่มีเศษใบปอลอยอยู่หรือฟาดในน้ำขุ่น ก็จะทำให้ปอมีสีคล้ำอีกเช่นกัน ดังนั้นจึงต้องเทียวลอกเทียวฟาด เพราะถ้าลอกไว้นานๆ แล้วจึงนำไปฟาดกับน้ำเปลือกปอจะแห้งติดกับเส้นใยทำให้ฟาดหลุดออกยาก การลอกปอถึงไม่จัดว่าเป็นงานฝีมือแต่ก็ปฏิเสธไม่เต็มคำ เพราะมันมีความยากง่ายอยู่ในที เช่นถ้าผอลีผอลามดึงใยปอแรงเกินไป ลำแกนปอที่แช่น้ำนานนั้นเปราะก็พานหักกลางลำหรือปลายลำเดือดร้อนต้องไปคลำแล้วก็ลอกอีกทีหนึ่งให้เหลือแต่ใยปอล้วนๆ ถ้าดึงเบาเส้นใยก็ไม่แล่งหลุด บางต้นที่มีกิ่งก็หลุดยาก จึงต้องคอยละเมียดดึงออกเป็นช่วงๆ ค่าจ้างลอกปอมัดละ 6 สลึงถึง 2 บาท คนที่ลอกชำนาญก็จะได้วันละ 14 ถึง 15 มัด ผู้เขียนเป็นเด็กก็ไปรับจ้างลอกปอเช่นกัน เคยทำสูงสุดได้วันละ 5 มัด ได้เงินค่าจ้างตั้ง 10 บาท รู้สึกซึ้งค่าของเงินจริงๆ ว่ากว่าจะได้มามันทั้งเหม็นทั้งคันน้ำเน่า ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรนัก เพราะมุ่งหวังอยากได้เงิน ไม่มีใครๆ สวมหน้ากากกันกลิ่นหรือสวมถุงมือกันเชื้อโรคจากน้ำเน่ากันเลย เพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้จักหน้ากากกันเปื้อน กันกลิ่นหรือถุงมือยางกันน้ำกัดมือ ทุกปีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมหนาวมาเยือนไม่เคยเว้น ยิ่งเมื่อก่อนนั้นรู้สึกว่าหนาวนานกว่าปีปัจจุบัน การลอกปอท่ามกลางกลิ่นเน่าเหม็น ระคนกับลมหนาวจึงเป็นบรรยากาศที่คละเคล้าเข้ากันอย่างเหลือบรรยาย ยังดีที่มีแดดให้ได้อุ่นไอผิง กระนั้นก็เถอะ อยู่กลางแดดมากก็ร้อนเกินพอดี พอตกเย็นตะวันลับทิวไผ่ทำให้นึกคร้ามในการจะต้องอาบน้ำ แต่ก็จำใจต้องอาบ รวบเอาฟางมาถูตามหลังเท้าใต้ตาตุ่มขาแขนเพื่อขับไล่คราบเลนตมที่อยู่กับมันมาทั้งวัน สิ่งเหล่านี้พอลบล้างออกจากตัวไปได้บ้าง แต่ที่ยังคงติดค้างอยู่นานวันคือ กลิ่นปอเน่า พวกเราเชื้อชาวทุ่งย่อมรู้พฤติกรรมกันแอละกันดี เพื่อนนักเรียนหลายคนก็มีกลิ่นปอเน่าติดตัวเช่นกัน เมื่อเวลาไปยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ รู้สึกว่ากลิ่นของคนอื่นเหม็นกว่าของตัวเอง คุณครูก็ไม่ตำหนิอะไรมาก เพียงแต่บอกว่าให้อาบน้ำฟอกสบู่ให้ดี แถมยังออกชมเชยด้วยซ้ำว่าเป็นนักเรียนที่ดี รู้จักช่วยงานพ่อแม่และรู้จักหาเงินใช้เองอย่างสุจริต กลิ่นความเหม็นของปอเน่ายังติดตรึงอยู่กับน้ำและโคลนตม เมื่อเวลาน้ำแห้งขอดพวกเราชาวบ้านก็ไปจับ ปลาค่อนอ ปลาค่อนอภาษาไทยภาคกลางเรียกว่าปลาตกคอลัก คือปลากุ้งหรือสัตว์น้ำอื่นๆ ไปออกันอยู่ในแอ่งน้ำที่มีน้ำเหลืออยู่ไม่มาก แล้วก็มีขี้เลนอยู่ด้วย ถ้าเป็นพวกปลาซิวปลากระดี่พวกนี้ตายง่าย หรือแม้ไม่ตายเพราะน้ำน้อยก็จะมีนกขายาวอย่างนกกระสานกกระยางมาจิกกินก่อนที่น้ำจะแห้งสนิท เอามากินกัน ปลาที่มีความอึดคือไม่ตายง่ายๆ ระหว่างที่เกิดภาวะน้ำแห้งขอดนี้ ได้แก่ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาค่อ ปลาช่อน ซึ่งปลาช่อนตัวเล็กมักตายง่ายกว่าปลาช่อนตัวใหญ่ และที่สำคัญคือปลาหลดมันสามารถมุดผสมขี้เลนเขละละอยู่ได้หลายๆ วัน และสามารถหลบเร้นรอดพ้นจากสายตานกกินปลาได้ ปลาที่เก็บจากแอ่งตกคอลักของแหล่งน้ำแช่ปอนี้ จะยังคงมีความเหม็นติดตัวปลาไปด้วย ปลาหลดนั้นเมื่อนำมาปิ้งหรือทอดด้วยน้ำมันร้อนๆ ก็ยังมีกลิ่นอยู่ แต่พวกเราก็กินกัน การปลูกปอเป็นอดีตไปแล้ว เพราะทุกวันนี้ไม่ปรากฏว่ามีพื้นที่ปลูกปอจำนวนมากๆ นำมาแช่แล้วลอกอย่างเดิม ถ้าเป็นอย่างที่เล่ามานี้ยังไม่แน่นักว่าตกถึงปีนี้แม้ค่าจ้างลอกปอขึ้นอีกเป็นมัดละ 30 บาท จะยังมีคนรับจ้างอยู่หรือไม่ เพราะทุกคนอยากได้แต่ค่าแรงวันละ 300 บาทเป็นส่วนใหญ่